ครับได้ยินครับ
ครับได้ยินรู้สึกไงบ้างครับรู้สึกภูมิใจ
ก็ไม่ได้ให้อะไรนะ
เขาก็บอกว่า เมื่อกี้ซานิซานิบอกว่าอะไรนะ
อะไรนะคะ
เด็กให้เรามากกว่าด้วยซ้ำ
เด็กให้เรามากกว่า
ใช่เด็กให้เรามากกว่า คือมาจากเด็กค่ะ
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ขอเรียกถามสุภาพบุรุษก่อนถามพี่ตู่ก่อนนะครับโค้ชตู่ของเราที่จะมาเป็นโค้ชครับเป็นนักร้องดีๆอยู่แล้ว
ครับผม <laughs> คือจริงๆแล้วต้องขอบคุณผู้ใหญ่ครับทาง True Music มากกว่านะครับที่เล็งเห็นว่าพวกเราทั้งสามคนมีศักยศักยภาพพอที่จะทำหน้าที่โค้ชนี้ได้นะครับจริงๆผมเองตอนแรกเนี่ยที่เขาติดต่อมาผมกลัวมากไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้แล้วก็กลัวที่จะต้อง
ครับ
เลือกเด็กมาเองฝึกเด็กแล้วก็คัดเด็กออกเองอันนี้กลัวมาก
มันกดดันเรามากกว่า
มันกดดันมากครับใช่ครับแต่จริงๆพอพอขอพี่โอดูเทปไม่ได้ดูเทปฟังเสียงของเด็กที่ blind audition เอ่อที่ก่อนที่จะมา blind audition ที่เขาเอ่อเขาเรียกว่า
เออครับ ออดิชั่นสี่ภาคมาก่อนครับ
audition เข้ามาใช่จากจากทุกจังหวัดเนี่ยได้ลองฟังดูแล้วรู้สึกว่า เออเด็กไทย มีความสามารถเยอะมากแล้วก็ถ้าเราไม่ทำเราจะพลาดโอกาสที่จะช่วยเด็กๆเหล่านี้ให้ได้มีโอกาสและให้ทุกคนได้เห็นจริงๆว่าเด็กไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ
โอ้โหพี่ตู่ตอบหล่อขนาดนี้แล้วพี่ปานกับพี่ซานี่จะเหลืออะไรล่ะครับ
นั่นสิคะ
มามามาที่พี่ปาน
เก็บเก็บซะเรียบเลย
มาที่พี่ปานก่อนพี่ปาน
เผื่อเพื่อนเลยนะคะ
พี่ปานเห็นความสามารถเด็กไทยแหละ
คะ ค่ะ
หลังจากที่ได้ตัดสินมาไม่ว่าจะเป็นรอบ blind หรือว่ารอบ battle ก็ตามรู้สึกไงกับเด็กไทยในส่วนของ The Voice Kids ครับ
น่ากลัวนะต้องบอกเลยว่าวันนี้เด็กไทยเราไปไกลมากนะคะ
ครับ
คืออย่าไปคิดว่าแบบเอ้ยเด็กเราเดี๋ยวโอ้มาเดี๋ยวก็ร้องแต่ลูกทุ่งเดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
มีทุกประเภทแล้วเขาก็ร้องได้ทุกๆสีอ่ะคือเพลงบนโลกใบนี้มีอะไรอ่ะ เราเห็น เราจะเห็นใน The Voice Kids จริงๆว่าร้อยคนที่เขาเลือกมาแล้วเนี่ยคือกระชอนมาแล้วเนี่ย มี
เด็กหรือปลานะ
ปลา
เด็ก
คุณไม่เข้าใจกระชอนเหรอ
ครับ เด็กหมายถึงว่าเรากรองมาเรียบร้อยแล้ว
เออ กรองมาจนแบบอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ต้องมากรองให้เหลืออีกสี่สิบห้าด้วยหูพวกพี่นี่แหละ คืออยากจะให้เห็นจริงๆว่าเด็กไทยเราเนี่ยสู้เด็กต่างชาติได้แน่นอน
ตอนแรกที่เขาชวนพี่ปานรู้สึกไง
ก็ตอนแรกหวั่นๆตอนแรกก็หรอใช่เหรอมันใช่เราเหรอแล้วเราเรากับเด็กมันใช่เหรอเราเราเอามาหิดนะเรารู้สึกว่าเราเราไม่ใช่คนอย่างนี้
ไม่พี่โอบอกว่าโค้ชที่เลือกมาคือเป็นผู้ให้ครับ
ค่ะให้หยิกค่ะหยิกด้านหลังเบื้องหลังให้จริง
มอง บางครั้งคือคนเป็นผู้บริหารก็ไม่ได้มองถูกทุกอย่างนะ นะบางทีพี่โออาจจะ
ไม่
เบอร์เบอร์
คือ
ไปเห็นมุมไหนไม่รู้แหละแต่แบบอ้าวเลือกมาแล้วทีนี้พี่โอก็คืนไม่ได้ด้วยไง
ไม่เพลงเพลงพี่ปานอาจจะเป็น
เขาเลือก เขาเลือกถูกแล้ว
อ๋อ
เพลงพี่ปานอาจจะเป็นเพลงโหดๆแบบว่าผู้หญิงแบบว่าเออเจ็บช้ำ
ใช่ใช่ใช่ มันเยี่ยมอ่ะมันเยี่ยมอ่ะเอางี้ดีกว่าค่ะ
เอออะไรอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วพี่โอเห็นว่าพี่ปานเป็นผู้ให้
อ่
ใช่
ผมมองอย่างนี้นะ
า ก็ให้ความเหี้ยมไปเพราะว่าก็บอกเด็ก
พี่ปานพี่ปานนี่เป็นสาว sensitive นะจริงๆครับถ้าดูถ้าดูแล้วจะได้เห็นครับเวลาที่พี่
ใช่ไหมใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
ปานต้องเลือกใครออกเนี่ยมีน้ำตาซึมหลายช็อตอยู่เหมือนกันครับ
ทรมานแท้ นี่ก็พอกันนั่นแหละ
นะ
สอนดิฉันโอ้พี่ปานเราต้องทำพี่วันแรกนี่ตอนเช้ามานะตอนนี้นะ
ใช่ใช่
พี่ปานเราต้องทำยังไงเราก็ต้องทำพี่เราต้องทำเพื่อสิ่งที่ดีกว่า
ถึงเวลาเลย
ดิฉันพยายามเลี้ยงกั้นได้นะนี่ก็คลอคลอหันไปนี่อ้าวเฮ้ยไหล อ้าวเธอ
ไม่ก็เราอยู่กับเด็กไงถูกไหมครับพอเราอยู่กับเด็กแล้วแล้วเด็กเขาเขาจริงอ่ะคือ
มันผูกพัน
ใช่ครับ
เขา
โหมันผูกพัน
รู้สึกจริงๆหรือว่าอะไรจริงๆขึ้นมา
คือต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่จริงๆแล้วไม่ได้เยี่ยมสำหรับเด็กนะ
ครับ
เยี่ยมสำหรับโค้ช
โหดมาก
โหดร้ายสำหรับเรา
ครับมาถึงซานี่ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวซานี่จะไม่ได้พูดนะครับ
ค่ะเอาเขาพูดไปหมดแล้วนะคะ
ซานี่ครับแจ้งเกิดมาบนเวทีประกวดเหมือนกัน
ค่ะ
มาทำรายการนี้ตอนแรกหนักใจไหมครับ
หนักใจมากค่ะ
เพราะว่าเราเราเคยอยู่บนเวที
อ้าวอยู่ดีๆทำไมจะมาให้มาโดนด่ากันเล่นๆซะงั้นคือลำบากใจอันดับแรกเลยคือเรารู้ว่าที่จริงแล้วประสบการณ์เราน้อยที่สุดค่ะพอแบบได้ยินแล้วว่าโอเคโค้ชปานโค้ชตู่ ตายแล้ว รับงานนี้ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็แต่ก็ในเมื่อผู้ใหญ่เห็นว่าเห็นศักยภาพเราและเห็นว่าเราน่าจะทำได้
ครับ
ซานิก็ลองดูค่ะมันเป็นงานท้าทายอีกหนึ่งงานแล้วก็อย่างตัวซานิเองเนี่ยเราก็รู้สึกแล้วว่าพอเราเห็นเด็กขึ้นมาประกวดบนเวทีมันนึกถึงตัวเองค่ะ ตัวเองก็เคยยืนอยู่บนเวทีแบบนี้ร้องเพลงให้คณะกรรมการฟังแล้วก็ โดนปรับคอมเมนต์นู่นนี่ เราเองก็รู้สึกว่าเราเข้าใจอะค่ะว่าน้องน้องจะรู้สึกยังไงมันยากตรงมันยากตรงที่รอบ blind audition ที่เราไม่เห็นอะเราไม่เห็นภาพแล้วเราต้องแบบ เลือกไปแล้วสุดท้ายเก้าอี้หันตอนที่เราไม่กดเนี่ยแล้วเราหันไปเจอเด็กว่าเฮ้ยทำไมวะ
คือ
ไม่กด
คือผมจะบอกเลยนะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคือโดยที่เป็นเด็กๆด้วยนะแล้วถ้าเกิดเขาร้องด้วยสุดความสามารถแล้วแล้วมันอยู่ที่ว่าเราจะกดหรือไม่กดใช่ไหมแต่พอเราไม่กดหันกลับมาเนี่ยเรารู้สึกแย่มาก
ใช่ ใช่เราเราแยกแค่นั้นไม่พอสมมติว่าเด็ก
ใช่ครับใช่
มองหน้าเราแล้วถามว่าเสียดายหนูแล้วทำไมไม่กดล่ะคะนี่มันมันย้ำเราลงเข้าไปอีกว่าเออ
เกือบตกเก้าอี้อ่ะ
ใช่คือมัน
โอเคโอเคโอเค
สุดยอด
ทั้งหมดนี้อย่าเพิ่งปล่อยเยอะเดี๋ยวให้เขาไปดูเก้าสัปดาห์ที่กำลังจะ
ค่ะ
on air ก็คือเสาร์นี้เสาร์แรก
ค่ะ
แต่หน้าที่หลักพวกคุณไม่ได้หนักมากผมว่านู่นพิธีกรให้
ครับผมแต่พี่กบเป็นคนที่ซวยที่สุดเพราะว่าพวกเรา
พี่กบครับ
พี่กบจะต้องรับอารมณ์เราไป
ไม่เลือกปุ๊บ เด็กๆมาเจอพี่กบ
พี่กบคือจริงๆก็บอกอย่างนี้ก่อนนะครับพี่กบในส่วนของ The Voice Kids เนี่ยพี่กบไม่ได้เป็นพิธีกรคนเดียว
ใช่ครับยังมีครับคุณจอยลีลานีนะฮะซึ่งวันนี้ติดภารกิจมาไม่ได้ซึ่งคุณจอยจะแบ่งภาระผมไปได้เยอะมหาศาลเลยตั้งแต่สัมภาษณ์เด็กจนถึงขนาดอ่าจะเป็นคล้ายๆพี่เลี้ยงเด็กก่อนที่เด็กจะออกมาแข่งขันเขาก็จะคอยให้กำลังใจอยู่ด้านหลังที่จะออกก่อนออกมาจากประตูด้านนู้นนะฮะก่อนจะทำการแข่งขันคุณจอยเขาก็จะคอย
พี่กบจะมีอีกหนึ่งคน ครับ ครับ เหมือนเป็นพี่สาวอย่างนี้ป่ะครับ
ให้กำลังใจอ่าเหมือนเป็นพี่สาวเหมือนเป็นแบบ babysitter อ่ะเฮ้ยก่อนที่จะ
ครับ
ออกมาเป็นกำลังใจให้นะตอนกลับมาไม่เป็นไรนะหรืออะไรเงี้ย ก็ก็ช่วยได้เยอะทีเดียว
และสำหรับพี่กบนะครับหน้าที่ของ The Voice ในส่วนของภาคผู้ใหญ่กับ The Voice Kids หน้าที่ของพี่แตกต่างกันไหม
จริงๆเกือบจะไม่แตกต่างแต่อารมณ์เนี่ยแตกต่างกันมหาศาล โดยเฉพาะในรอบ blind audition ซึ่งผมจะต้องอยู่ในห้อง family room ซึ่ง
กับคุณพ่อคุณแม่
จะอยู่กับ ถ้าเป็นของผู้ใหญ่ก็จะอยู่กับเพื่อน
ครับ
ญาติพี่น้องหรือไม่ก็ ภรรยาหรือสามีหรืออะไรทำนองนี้และผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ
อารมณ์เขาเขาเก็บได้ เขาสามารถสะกดอารมณ์ตัวเองได้เก็บอารมณ์ได้ว่าเฮ้ยแค่ไหนแค่ไหนแต่ของเด็กเนี่ย ทั้งผู้ปกครองก็ไม่เหมือนกันแต่ละครอบครัวก็ไม่เหมือนกันเด็กก็ไม่เหมือนกันอายุก็ไม่เท่ากัน จะตาย จริงคือคือบางคนแล้วมันมันมันเป็นเรื่องน่าแปลกที่เด็กตัวเล็กๆจิ๋วๆเจ็ดแปดขวบไม่ค่อยร้อง
แต่พ่อแม่จะ
พ่อแม่ร้องใหญ่เลย แต่เด็กเหมือนกับ ได้กลับบ้านละ แต่ส่วนเด็กโตเด็กสักสิบสองสิบสามสิบสี่
ครับ
ร้องไห้เต็มไปหมดเลยแล้วผมต้องอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
แล้ววันนั้นจากร้อยกว่าคนอ่ะทั้งดีใจทั้งเสียใจเราคนกันไปแทบตาย แทบตายจริงๆก็ยังโชคดีมีคุณจอยมาช่วยแบ่งเบาภาระอีกหลายๆอันนะฮะในฐานะพิธีกรบวกนักร้องด้วยนิดนึงนะฮะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อแล้วผมผมผม ในฐานะนักร้องด้วยล่ะต้องบอกอย่างนี้เพราะว่า เห็นเด็กไทยแล้วชื่นใจ
ครับ
ว่าตอนผู้ใหญ่ชื่นใจแล้วคราวนี้เห็นเด็กแล้วก็วันหนึ่งเด็กพวกนี้จะโตขึ้นอีกยิ่งเห็นยิ่งชื่นใจเข้าไปใหญ่รับรองวันหนึ่งผมว่า ถ้าภาษาเราเป็นภาษาอาเซียนได้วันหนึ่งเนี่ยผมว่าประเทศไทยไม่แพ้เกาหลีครับ
นี่โอ้โห เอาละครับ เอ๊ะจะซานิก่อนดีหรือพี่ปานก่อนดี <laughs> พี่ปานธนพรก่อนครับฝากในส่วนของ The Voice Kids เสาร์นี้นิดนึง
ค่ะก็เสาร์นี้แล้วนะคะที่เราจะได้ฟังเสียงที่เป็นธรรมชาติของเด็กจริงๆปานรับรองว่า ทุกเสียงของเด็กที่ที่เข้ามาที่ท่านจะได้ชมเนี่ย มันเป็นเสียงสวรรค์จริงๆอ่ะมันเป็นเสียงของความเป็นธรรมชาติเป็นเสียงที่ไร้มารยา ไร้การต่อเติมอะไรทั้งสิ้นแล้วเขาเสียงเหล่านั้นเนี่ยปานเชื่อว่า มันมาเติมหัวใจของผู้ใหญ่อย่างเราได้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสทองที่ ต้องเรียกว่าเราจะเสพเสียงเหล่านี้ได้ในช่วงเวลาไม่กี่เดือนก็ขอให้ ขอให้ดูเถอะค่ะ
ครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ปานธนพรนะครับพี่ตู่ภพธรครับโค้ชของเรา
ค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากไว้จริงๆทุกเสาร์ต่อจากนี้นะครับขอจองตัวทุกคนไว้ตั้งแต่ ห้าโมงสี่สิบห้าถึงทุ่มสิบห้าเป็นต้นไปนะครับเอ้ยห้าโมงสี่สิบห้าเป็นต้นไปถึงทุ่มสิบห้านะครับอยากให้ทุกคนติดตามชมเพราะว่าเชื่อว่าทุกอาทิตย์ต้องมีเด็กๆที่จะมาเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่ๆครับ
ครับ ใช่แล้ว
เด็ก เก่งกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่เราเลือก หรือคนที่เราไม่เลือกเราเรารู้สึกว่าเด็กไทยมีของจริงๆครับ
สุดท้ายครับโค้ชซานิครับ
ค่ะก็ฝากนะคะวันเสาร์นี้นะคะอยากให้ได้ดูเด็กจริงๆนะคะเขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์ของเด็กที่ไร้การเสแสร้งทั้งหมดคือซานิรู้สึกเองเลยว่าบนเวทีนี้เป็นธรรมชาติจริงๆแล้วก็คุณจะได้เห็นความสามารถของเด็กไทยที่เราเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างตัวซานิเองเป็นนักร้องที่ที่โตกว่าน้องหน่อยเดียวนะคะ
ซานิ
ขอสักนิดนึง
ซานิฝากรายการครับ
มันไม่ได้ตลกเลยอ่ะพี่ เป็นเครียดมากคือนะคะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันแล้วก็ฝากเราสามคนคือเราตัดสินกันยากจริงๆถ้าเกิดเราทำอะไรผิดพลาดไปนะคะหรือว่าทำอะไรให้ไม่ถูกใจ
มันต้องมีขัดใจอยู่
ขอโทษค่ะ มันต้องมีขัดใจอยู่แล้วแหละแต่ว่า
คุณคุณออกตัวตรงนี้เลย
ขอโทษ ออกตัวเลยออกตัวเลยต้องมี
ขอโทษวันนี้เลยนะ
ขอโทษเลย
พี่
ขอขอด้วยแล้วกัน
นะคะ
เอ๊ะได้ข่าวว่าเมื่อวานพี่โอเขาเกิดไป เพิ่งถ่าย battle เสร็จ
ใช่
ใช่ครับ
ทำไมพวกคุณตอบ
เส้นสมองฉันแทบแตกแทบแตกเอางี้ดีกว่าฉันกินพาราเลย
ตอบตอบ ค่ะ ตอบพร้อมกัน
เอาอย่างนี้คือทั้งหมดความรู้สึกของพวกคุณตอนนี้เนี่ยคือฝากไว้เลย
ค่ะ
ให้ไปร่วมกดดันกันอีกเก้าสัปดาห์ต่อจากนี้
ใช่มีประโยคเดียวอยากฝากอย่าเกลียดกันก็พอค่ะขอบคุณมาก
จริงๆ จริงๆคือขอบอกเลยว่าโค้ชขอรับทั้งผิดและชอบ
ใช
เอ่อเออ
ขอใช้คำนี้เลยแล้วกันเรานักเลงพอ
เออ
เออ
เฮ้ย
ให้เรารับกันไปเลย
โหดโหดจริงโหดจริงเอาละครับนี่คือความสนุกสนานที่คุณจะได้เจอในรายการแน่นอนสำหรับ The Voice Kids นะครับโค้ชทั้งสามคนและพิธีกรของเราครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนบนเวทีด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พักผ่อนด้านล่าง